จงมาส้มมาหน่อยส้มเบาส้มเข้าส้มจงเข้า ส้มมาหน่อย โอ้มปิดตาครับผมสามสองหนึ่งไปครับปึ๊บ ลืมมา ว้า The Sword ข้า คือ ซามูไรพเนจร
Oh my god.
เจ้าอาจจะไม่เห็นว่าข้าฟันไปกี่ทีข้าฟันไปทั้งหมด แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดสอง square root ห้าที อีไอ นิกิลิ ไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า ซามูไรเชียวเจ้า สวีดัสสวัสดีครับทุกท่านอยู่ผม ดูดแหนมเราอยู่เรื่องของเจ้าเก่าราเดิมกับเกมซามูไรเชียวดาวนะครับผมนะต้องบอกได้ก่อนว่าคลิปแรกผมได้ทำการรีวิววันที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าคลิปที่สองเนี่ยคือผมจะมาเซอร์ไพรส์ครับผมถ้าหากว่าเซอร์ไพรส์อะไรก็คือจะเป็นเรื่องของคลิปวิดีโอของซามูไรเชียวดาวนะฮะเป็นดาดฟ้าบอกรักซามูไรเชียวดาวตำนานซามูไรหากชอบใครข้อแม้ใดๆก็เป็นแค่เพียงลมปากอ่าตะโกนดังๆออกไปเลยว่าสุกิเดสเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปวิดีโอของซามูไรโชดาวกันดีกว่านะครับผมนะ Let's go
ฉันชื่ออายาเมะไซโตะ มีคนที่ชอบอยู่ค่ะ ใครเหรอ ยามาโมโตะยูกิ นายน่ะ ช่วยหลบไปหน่อยได้ปะ
เอ้า
เรียวเฮเซนเซซิกิเดส
เฮ้ยซึกิเดสก็คือแปลว่าชอบนั่นเองครับผมอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกครับคือเขาชอบคุณครูครับผมชอบอาจารย์ครับผมนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอจะบ้าหรือไง จะมาชอบกูได้ไง เลิกคิดไปเลยนะ
นั่นสิ
ฉันยังมีชีวิตอยู่ต่อไปเลยค่ะ
เฮ้ย นาโคลูลูมายังไงครับผมนะ
เรียวเฮเซนเซ
นานี้
เฮ้ย นานี้ก็มา โอ้โห
เซนเซยังฟังไม่
คือวิ่งตามวิ่งตามอาจารย์มาจะมาบอกชอบอาจารย์ไงอะไรอย่างงี้อ่าน่ารักน่ารักครับผม
ไม่จบเลยก็มาปฏิเสธกันแล้วหนูก็แค่อยากจะสารภาพรัก
ความรักของนักเรียนกับเซนเซอ่ะมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้
ถึงอย่างนั้นก็เถอะช่วยรับฟังคำสารภาพของหนูด้วยนะคะ
อืมจริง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 ครับผมความรักระหว่างนักเรียนกับคุณครูเนี่ยมันเป็นเรื่องยากจริงๆครับผู้ชมนะฮะ อ้าวคุณครูกูไปแล้ว โอ้โหมีท่าครับนาโคลูลูโอ้โห The Flash ครับนาโคลูลู The Flash ขาดเลย เฮ้ย เฮ้ย ฟันคุณครูเลยล่ะเพื่อนลูกละ โอ้โหหลบเตะด้วยครับผม โอ้โห เพลงมันน่าเต้นจริงๆครับผมนะเดี๋ยวผมขอแยกไปเต้นก่อนแล้วกันนะ เป็นประมาณเจ็ดรอบนะกว่าจะได้จังหวะที่ไพเราะสนอหู <laughs> เอาสักหอบแดกเลย ดูผมสิบ๊อบล่วงเลยเห็นไหม <laughs> คาผมไม่เรียบร้อยแล้วมาดูกันต่อครับผมนะส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกัน
อย่าเมโลอย่าทำอะไรกูเลยกูยอมแล้ว
อย่าเพเลย
นี่แหละสิ่งที่หนูชอบในตัวครู
ในตัวครูอย่างนั้นเหรอ
โทรศัพท์
ซิกิเดสซามูไรโชดาว
นี่เธอก็ชอบเกมนี้เหมือนกันเหรอครูก็ชอบเหมือนกัน
ฮาโอมารุมาไงเนี่ยลูกรักคุณครู โอ้โห
ซามูไรโชว์ดาวคืนชีพตำนานดาบซามูไร
สุโก้ยมากๆจริงครับผู้ชมครับผมนะตอนนี้เรากลับมาอยู่กันที่ Samurai Shodown ที่เรียบร้อยคุณสามารถโหลดได้เลยนะฮะทางลิงก์ด้านล่าง description นี้และตอนนี้ทางตัวละครผมเลเวลสี่สิบที่เรียบร้อยแล้วผมเนี่ยได้ชุดเรื่องของฮาโอมารุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ
Okay.
และถ้าหากว่าคุณสนใจเนี่ยอยากจะได้ชุดคลุมแบบนี้สวยๆนะครับผมนะคุณก็ไปที่ทางด้านบนขวาร้านค้าตรงนี้แล้วก็จะมีเป็นเรื่องของ skin เห็นไหมฮะนี่ที่ผมจัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของฮาโอมารุครับ skin นี้ก็จะบวก status ต่างๆนานาแล้วก็เกนจิโร่ก็มีนะฮะแล้วก็เป็นอูเคียวหรือว่าไววาวุ่นแบบสวักแก๊กก็มีนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดูตัวอย่างกันเห็นไหมฮะ นี่ครับผมความเท่ของเขาครับผมนะคือผมได้ทำการโชว์ไปแล้วนะฮะ
Okay.
โชว์ไปแล้วในครั้งที่แล้วนะในแบบในคลิปที่แล้วนะแต่ว่าอาจจะแป๊บหนึ่งนะฮะคือคลิปนี้ก็มาเปิดด้วยเรื่องของเป็น skin แล้วก็เป็นเรื่องของรุ่นใหญ่ไฟแรงที่หลายๆคนอาจจะรอคอยครับผมนะนั่นก็คือเรื่องของการเสียตังค์อีกแล้วครับคุณผู้ชมครับผมนะ ผมขอคนละหนึ่งไลค์แค่นั้นพอนะผมขอคนละหนึ่งไลค์แค่นั้นพอถ้าหากว่าคุณเนี่ยรักกันจริงนะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แค่นั้นนะครับผมนะกับเรื่องของห้องฮานะเห็นไหมฮะนี่ห้องฮานะก็คือจะมีสองอันครับเป็นซูกิครับผมนะแล้วก็ฮานะห้องซูกิก็คือจะได้เป็น skin ของสัตว์ขี่เป็นม้านะครับผมนะแล้วก็เป็นม้าชมพูยูนิคอร์นครับผมแล้วก็เป็นม้าอัจฉริยะ
Okay.
อาโอจิโมะครับผมนะนี่มาตัวนี้แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายข้างล่างนี้ครับผมแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือจะเป็นเรื่องของเนี่ยทางผลึกเวลาคือคุณเดินเนี่ยคุณจะเดินเป็นน้ำแข็งเห็นไหมฮะเออเดินเป็นน้ำแข็งผลึกออกมาคือเท่มากอันนี้คือสุดยอดมากจริงนะแล้วก็อีกอันนึงคือเป็นฮานะครับฮานะที่เราอยากได้ครับผมนะก็คือจะเป็นเรื่องของอันนี้ อันนี้หาว่าได้อะไรคือจะได้เป็นหินฝังครับผมนะหินอัญมณีเลเวลสี่แบบสุ่มครับผมนะคือจะทำให้ status ของเราค่อนข้างที่จะโหดมากจริงนะฮะโอเค เราเอาเป็นฮานะก่อนละกันก่อนที่จะไปสุ่มมาครับผมนะโอเคเราสุ่มสิบครั้งแล้วก็ทำการซื้อฮานะมาเลยครับผมนะกดตรงนี้เลยแล้วก็หนึ่งศูนย์โอเค ซื้อมาเลยเราใช้ประมาณ หนึ่งพัน เขียวขจีรีสอร์ทครับผมนะโอเคเรา back กลับมาแล้วก็ทำการสุ่มสิบทีครับผมนะไปเบาๆกันสกึ๊บตัดเข้าไปครับผมนะ เป็นเฮ้ยได้แพ็คเลยเหรอวะ
No.
ยังยังยังอันนี้เวลสามเฉยตกใจเลยครับผมนะอ๋อเป็นขี้เกลือครับผมอันนี้เป็น แพ็คระเบิดครับผมนะไปต่อไม่มีส้มๆมาเลยส้มๆมาหน่อยเพื่อนส้มๆมาหน่อยส้มๆส้มๆอีส้มหล่นส้มหล่นส้มหล่นมาหน่อยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้แพ็คอะไรวะน่ะเฮ้ยได้หนึ่งอันเลยเหรอวะเฮ้ยไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะครับผู้ชมฮัลโหลชิคกี้พายโฟน bro เราข้ามกลับมาอ๋อนี่คือเราได้นี้เลยครับผมนะครับผู้ชมโอเคยืนยันมาอ๋อนี่ได้คือหนึ่งอันแล้วเห็นไหมก็เป็นหนึ่งทับสองเราขาดอีกอันหนึ่งอ๋อเข้าใจแล้วครับท่านผู้ชมคือผมเข้าใจระบบแล้วนะโอเคเราไปอีกสิบครั้งนะเอาไว้เปิดแพ็คอื่นด้วยนะครับผมนะตัดไปหนึ่งตัดไปสองตัดไปสามตัดไปสี่ตัดไปห้าเฮ้ยมาอีกหนึ่งครับผมนะตัดไปหกตัดไปเจ็ดตัดไปแปดตัดไปเก้าตัดไปสิบโอ้โหครบแล้วหน้านี้เหมือนจะครบแล้วครับผมนะคือหมดแล้วนะตอนนี้ที่เราต้องการเลยครับผมนะคือเกลี้ยงที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือเป็นวิญญาณของยางยูยูเบครับผมนะแต่เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเราเอาแค่นี้พอนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่ม status ค่อนข้างเยอะมากนะตอนนี้ผมบอกก่อนแล้วก็เป็นเรื่องของชูกิชูกินี่คือม้านี่รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะออกยากนะเพราะฉะนั้นคนหนึ่งไลค์กำลังใจต้องมานะครับผมนะไพ่ชูกิทุกใบได้รับดอกไม้หนึ่งการันตีรับรางวัลหายากอ๋อหนึ่งดอกก็คือมีโอกาสที่ถ้าหากว่าสะสมมาเรื่อยๆก็เหมือนเป็นการแบบสะสมดวงนะทำการซื้อซูกิมาเลยอันนี้คือเราต้องแบบว่าซื้อแบบขำๆก่อนนะสามสิบใบก่อนเบาๆแล้วกันนะเพราะว่าสีเขียวเนี่ยเราต้องเก็บไว้ทำอย่างอื่นอีกเยอะนะครับผมนะ <laughs> โอเคไปอีกสิบครั้งเบาๆครับผมนะปุ๊บโอเคตัดภาพมาซึบมามามาส้มหน่อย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 เอาโอมาโลโมโมเอาโอมาโลโมโมเฮ้ยโอ้โหตกใจเห็นส้มมากูสะดุ้งเลยปุ๊บแต่ไปสิบรอบโอเคตอนนี้เบาๆครับผมนะเป็น อาโอจิโมะครับผมอาโอจิโมะมาอีกสิบครับผมนะตัดไปหนึ่งตัดไปสองตัดไปสามอ๋อเขาจะบอกด้วยถ้าหากว่าเป็นสีส้มก็คือการ์ดจะเป็นสีส้มเห็นไหมฮะลองดูนะฮะเดี๋ยวเราดูสายฟ้าเป็นสีส้มอันนี้คือส้มไม่มาส้มไม่มาครับผู้ชมอีกสิบรอบสามสิบอันนี้สิบสุดท้ายครับผมตัดไปครับผมนะส้มไม่มาเฮ้ยส้มมาแล้วส้มมาแล้วเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับผมนะไอหมามาไอหมาไอหมาส้มมาทำมาส้มโอ้ยลูกไฟไซโกโปครับผมนะท่านผู้ชม หืมลูกไฟไซโกโปแม่งมาเฮ้ยโอ้ตกใจกูส้มแม่งมาแบบขนลุกไอ้ห่าเอ้ยต้องไปอีกสิบครับท่านผู้ชมครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปครับผมนะขอส้มๆหน่อยเว้ยเพื่อนเว้ยเอาหน่อยเว้ยส้มมาหน่อยส้มส้มไม่มาส้มมาหน่อยส้มส้มเข้าสายฟ้าส้มสายฟ้าส้มโอ้ยส้มเงียบว่ะรอบนี้ส้มเงียบว่ะส้มไม่มาเลย ฮัลโหล ส้มหน่อยเพื่อน ส้ม สายฟ้าส้มหน่อยการ์ดอะเฮ้ย มาเว้ยมาเว้ยโอ้โหไฟลูกไฟใส่กามครับผมนะ จงมาส้มมาหน่อยส้มเบาส้มเข้าส้มจงเข้า ส้มมาหน่อย โอ้มปิดตาครับผมสามสองหนึ่งไปครับปึ๊บ ลืมมา ว้าย มายูนิคอร์นก็ได้อยู่ครับชมมายูนิคอร์นก็ได้อยู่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 ครับผมนะถือว่าได้อยู่ครับผมนะสุดท้ายผมเอาจนหมดเลยนะครับผู้ชมเนี่ยผมเอาจนหมดเลยนะขอคนละไลค์พอนะจริงๆผมเอายิงเอียงเลยนะเนี่ยผมขอแค่เนี่ยรอยเท้าแค่นั้นพอนะครับผมอยากได้รอยเท้าแค่นั้นนะ อันนี้ก็ผมได้อยู่อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับผมแต่ว่าเราอยากจะได้แบบของดีกว่านี้นะครับผมสุดท้ายแล้วผู้ชมสามสิบสุดท้ายแล้วส้มมาแต่แรกก็ไปดิครับพี่น้องไฟครับผมนะไฟไกลปามครับผมนะ เฮ้ยส้มมาไปโอ้ยไฟอะไรวะมันบ่อยจังวะไฟ ไฟกลมโปรเอ้ย โอ้โหมาอีกตัวฮัลโหลขนลุกเลยฮัลโหล โอ้ชิตส้มมาหน่อยส้ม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  โอ้โหมาอีกแล้วอ่ะยูนิคอร์นอีกแล้วอ่ะโอ้ยส้มไม่มาเลยอ่ะสุดท้ายท่านผู้ชม สุดท้ายท่านผู้ชมสุดท้ายท่านผู้ชมสุดท้ายหน่อยส้มหน่อยส้ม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  ส้ม ส้มส้ม สุดท้ายหมดครับผม เกลี้ยงกำปลานะท่านผู้ชมเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมนะเอาไว้งวดหน้าแล้วกันนะผมนะโอ้ขอคนละไลค์แล้วกันท่านผู้ชมนะครับขี่ครับผมนะอ่ะลองขี่ดูตัวนี้กันแล้วกันนะครับผม นี่เห็นไหมฮะเจ้าแม่กุ๊กกูน่ารักครับผมนะโอ้แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับไปที่สัตว์ขี่ครับผมมาดูที่ม้ายูนิคอร์นบ้างนะครับขี่ตัวนี้เป็นไงครับ
Oh my god.
โอ้ ยพระเจ้า ขี่กูตาปังเลยลูกรักเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถือว่าใช้ได้เลยท่านผู้ชมนะครับผมนะสวยสวยเก๋กระเดตองตองเลยครับผมนะเอาง่ายๆครับคลิปนี้คุณอยากให้ผมทำอะไรในเกม Samurai Shodown คุณสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้แล้วจะเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนขอขอบคุณมากๆใจจริงที่รับดูจบเพียงแค่คุณกด like subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมเรียบร้อยแล้วจะเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลากลับไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับผมนะ สวัสดีครับ ด่า The Sword
ฉันเหมือนกับคนที่ตาย เธอหายไปเหมือนยางลบฉันรู้สึกมันโดนตบฉันอยากตายกลายเป็นศพแต่ความรักนี้ยังไม่จบมันอยู่ในความทรงจำของฉันลึกๆในใจมันอยู่ในใจของฉันลึกๆลงไปไม่มีวันลืมและไม่มีวันเลือนลาง